สวัสดีครับ ผมชื่อนายกิติกวินพวงกิน อยู่ปวสหนึ่งทับสองแผนกช่างยนต์ครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายระบบเบรกมี ABS กับไม่มี ABS ครับ ปั๊มเหยียบเบรกทำหน้าที่รับแรงกดจากขาเบรก หม้อลมเบรกทำหน้าที่ผ่อนแรงขณะเบรก แม่ปั๊มเบรกทำหน้าที่ ให้ระบบเคลื่อนไหวส่งน้ำมันเบรกไปยังตัวล้อ ชุดปรับแรงดันน้ำมันเบรกทำหน้าที่ปรับแรงดันน้ำมันเบรกให้สมดุลกับน้ำหนักการบรรทุก ก้ามปูทำหน้าที่ยึดเบรก เซ็นเซอร์วัดการหมุนของล้อทำหน้าที่ตรวจจับความเร็วการหมุนของล้อ ผมจะมาอธิบายระบบเบรกไม่มี ABS นะครับ เมื่อเราเหยียบแป้นเหยียบเบรกปุ๊บ หม้อลมเบรกทำงาน แม่ปั๊มเบรกส่งน้ำมันเบรกไปยังท่อส่งน้ำมันเบรกไปยังก้ามปู ระบบเบรกแบบไม่มี ABS เมื่อเราเบรกล้ออาจจะตายได้ แต่ถ้าระบบเบรกมี ABS เมื่อเราเบรกล้ออาจล้อจะไม่ล็อก